มาดูทางฝั่งของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะได้ให้เหตุผลในการรับรองข้อบังคับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและต้องเดินหน้าจัดการเลือกตั้งนายกสมาคมยิงปืนให้ได้ซึ่งหากสมาชิกไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะก็พร้อมให้อุทธรณ์ค่ะ นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยปัญหาการรับรองข้อบังคับสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยว่าทำถูกต้องแล้วเพราะเป็นข้อบังคับเดิมส่วนสโมสรสมาชิกที่มีนามสกุลเรืองปัญญาวุฒิเป็นจำนวนมากจนได้รับการร้องเรียนก็จะเร่งตรวจสอบให้เพราะแม้จะถูกต้องตามระเบียบแต่ไม่สง่างาม ส่วนการแก้ปัญหาขณะนี้จำเป็นต้องมีสมาคมซึ่งกกท.ในฐานะนายทะเบียนจำเป็นต้องจัดการเลือกตั้งและเพื่อรับงานใหญ่ก็คือการแข่งขัน Qualify โอลิมปิกกับการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีหน้าส่วนข้อกำหนดที่ต้องเป็นสมาชิกในระยะเวลาหนึ่งปีถือว่าเป็นข้อดีเพราะจะทำให้มีระยะเวลาดูว่าใครเป็นอย่างไรในสมาคม และอยากให้สโมสรยิงปืนต่างๆรีบมาสมัครสมาชิกแม้จะไม่สามารถลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ในครั้งนี้แต่ในอนาคตก็มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกนายกสมาคมได้ ส่วนการเลือกตั้งนายกสมาคมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้หากผลออกมาไม่โปร่งใสสโมสรสมาชิกก็ต้องหาหลักฐานและยื่นอุทธรณ์ได้ใน สามสิบ วันซึ่งหากพบว่าผิดกกท.จะไม่รับรองผลการเลือกตั้งค่ะ
เราจะต้องรับรองข้อบังคับที่สมาชิกเขารับรองมาแล้วนะครับเพื่อนำไปใช้ในการเลือกตั้ง ส่วนการจะได้เปรียบเสียเปรียบนั้นนะเราจะคอยดูและก็จะมีเวลาให้มีการอุทธรณ์กันหลังจากที่มีการเลือกตั้ง นะครับว่าจุดไหนบ้างที่ทำการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามความยุติธรรม เราก็จะให้ความยุติธรรมทุกส่วน นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ดีในวงการยิงปืนนี่ขอให้มาช่วยกันนะครับใครคิดว่ามีคุณสมบัติดีพอก็มาสมัครเป็น นายกสมาคม
สำหรับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะไม่อยากให้การเลือกตั้งมีปัญหาค่ะเพราะว่าจะมีผลต่อการแข่งขันชิงโควต้าไปโอลิมปิกเกมในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปีหน้าที่ประเทศอินเดียและการแข่งขันชิงแชมป์โลกเดือนมีนาคมที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพโดยจะใช้การแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะเป็นเวทีคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติไปแข่งขันทั้งสองรายการค่ะ